สวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นี่ กำลังขนกลับบ้าน ขนของกลับบ้าน สดชื่นครับ อยู่แต่อยู่แต่ในเมืองกรุง หลายปี มาสูดอากาศ บ้านนอกบ้านนาบ้านเราเนาะ สดชื่นเลย ยิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จยิ่งสดชื่นครับ หายเหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยอีหลี นี่ครับ เนี่ยของลุง ลุงแกมาทำบ้านอยู่ที่นานะครับ เห็นไหม สุดยอด แล้วก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ ยังไม่เสร็จเหมือนกัน ไอ้นาที่รถเกี่ยวลงไม่ได้ ไปครับกลับบ้านกัน มีที่บ้านที่สุรินทร์ก็ เขตบ้านผมก็จะมี ต้นไม้อยู่เยอะหน่อยนะครับ มี ธรรมชาติดี ร่มรื่น โอ้สภาพ แบกข้าว สุดยอด หมดสภาพ <laughs> หายเหนื่อยแล้ว เสร็จแล้ว กลับบ้าน เย็นนี้ก็ขึ้นไปทำงานต่อแล้วครับผม เย็นนี้ ครับ อ่า คิดถึงบ้านกันไหมเนาะคนที่ทำงานอยู่ เมืองกรุง ปีใหม่คงจะได้เจอหน้าเจอตาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับทีมงาน ลูก หลาน พี่น้องที่ไป ทำงานอยู่ ต่างจังหวัดนะครับ อย่างนี้ ดูบรรยากาศนะครับไม่ร้อนนะครับเห็น บางคนเห็นนะครับอาจจะว่าแดดร้อนไม่ร้อนครับอากาศเย็นเย็นดีสบาย แดดไม่ร้อนมีแต่แดดนี่นะ ลม ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่อันนี้เข้าทางเข้าหลังบ้านเรานะครับ เออ อืม อันนี้ก็บ้านพี่ชาย ชวนกลับมาเกี่ยวข้าวด้วยก็ไม่มา <laughs> อันนี้ข้าวที่ ตากยังไม่แห้งนะครับยังไม่แห้งดี นู่นครับ ข้าวที่เกี่ยวเมื่อวาน เกี่ยวเสร็จก็มาตากไว้นะครับ รอรถมาสี รอรถมาสีอีกรอบหนึ่ง ข้าวนี่ วันนี้ก็จะวันนี้เย็นก็น่าจะเก็บได้แล้ว ไม่เยอะนะครับปีนี้ได้ห้าสิบกว่ากระสอบปุ๋ยเอง ปีนี้ได้ไม่เยอะ โอเคครับผม ผลลงเสร็จแล้ว เรียบร้อยนี่แหละ ข้าวเราที่แช่น้ำรถเกี่ยวลงไม่ได้เราก็มาเกี่ยวนะครับ เอาลงจากรถ แตกตอกแตกแตกเสร็จแล้ว นี่ก็จะพักผ่อนแล้วทีนี้ รอข้าวแห้งก็รถมาสีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามครับผม ขอบคุณมากเลย เสร็จแล้ว กี่ปีแล้วไม่ได้เกี่ยวข้าวโหเพลียเหมือนกันเนาะ <laughs> สุดยอด หอบอะ <laughs> เกี่ยวข้าวลุยน้ำอะ มันเหนื่อยตรงไหนลุยน้ำเนี่ยครับโอ้ หอบเลย ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ